ติ๊นา ศุภนาฎขับรถกลางดึกค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ กระแสออนไลน์พูดถึงอย่างมากกรณีที่สาวติ๊นา ศุภนาฎยอมรับว่าตัวเองเป็นดาราสาวหล่อต่อขับรถชน หนุ่มเจ็บสาหัสพร้อมยืนยันไม่ได้หนีและได้ช่วยเหลือคู่กรณีด้วย แต่ขณะเดียวกันทางฝั่งของแม่ผู้บาดเจ็บกลับให้ข้อมูลอีกด้าน จึงเป็นเหตุให้โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ติดแฮชแท็กติ๊นา ศุภนาฎติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นๆกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ สำหรับล่าสุดนี้ค่ะ ทางด้านของติ๊นาเจ้าตัวเองออกมาชี้แจงนะคะ ผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวจากข่าวที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ใช้อักษรย่อว่าดาราสาวหล่อตอนนั่นเอง ดาราคนดังก็คือติ๊นา ภายหลังเกิดอุบัติเหตุนั้นติ๊นาไม่ได้หลบหนีไปไหน และได้อยู่ช่วยเหลือคู่กรณีที่บาดเจ็บ กระทั่งคู่กรณีเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ติ๊นาได้ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย ปัจจุบันยังอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นห่วงและกังวลกับอาการบาดเจ็บของคู่กรณีเป็นอย่างมาก ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยให้คู่กรณีหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็ว ติ๊นาเองก็เสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมจะรับผิดชอบและอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างเต็มที่ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ก็คงต้องติดตามสำหรับประเด็นนี้ขอให้ไม่มีใครเป็นอะไรมากค่ะ